สวัสดีค่ะ คลิป Open Road ค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีรถเข้าใหม่เอาใจสาวๆนะคะ นั่นก็คือ Mini Cooper หรือเรียกชื่อย่อยของเขาเรียกว่า อาร์ ห้าหก นั่นเองค่ะ มินิน่ารักมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับสีที่ดูสบายตาที่สุดแบบนี้เลยค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะความมินิน่ารักของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์เบนซินค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็รับประกันในเรื่องของโครงสร้างด้วยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน รูปทรงสไตล์ของเขาก็จะมีความโค้งเว้าตอบรับกับตัวรถแบบนี้สวยงามมากๆ ไฟหน้าก็จะมีความโค้งแบบนี้เลยนะคะ คาดด้วยโครเมียมสีเงิน ทำให้ตัวรถมินิคันนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ บอดี้ด้านข้างของเขาก็มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว หน้าเงาสีเทาแบบนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างก็เป็นธงชาติอังกฤษนั่นเองนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสี two-tone ค่ะ ด้านบนสุดมาพร้อมกับโทนสีดำ ด้านล่างมาพร้อมกับโทนสีครีมสบายตาแบบนี้เลยนะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมสีเงินค่ะจับกระทัดมือมากๆ คันนี้ออกเป็นแนวสไตล์คูเป้ค่ะ สองประตูนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อด้านหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายแค่สัมผัสเบาๆแบบนี้ค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบผ่อนแรง และด้านหลังของเขาเบาะก็จะสามารถพับราบลงไปได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้มีมากยิ่งขึ้นค่ะ มินิน่ารักมากๆภายในของเขาก็มาพร้อมกับโทนสีส้มแบบนี้เลยค่ะ เบาะของเขานะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆเลย เบาะออกเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับอีกกระชับเบาๆ หน้าสัมผัสของเขานะคะ ก็จะดูมีมิติแบบนี้นะคะ ด้านบนสุดก็มาพร้อมกับตัวปั๊มโลโก้มินินั่นเองค่ะ ภายในเห็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้เล็กมาก นั่งกำลังดีนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ หุ้มด้วยหนังค่ะ มาพร้อมกับสี two-tone สีดำกับสีส้ม และด้านหลังก็มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะคะ เป็นการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ค่ะ คอนโซลด้านบนสุดก็จะมีความเรียบเนียนสวยงามแบบนี้นะคะ ไม่มีซีดจางแตกลายงานแต่อย่างใด ในเรื่องของช่องแอร์ของเขานะคะ ยังสามารถปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยค่ะ ทำมาสวยงามแล้วก็ออกแบบได้โมเดิร์นมากๆเลยค่ะ นี่ตำแหน่งตรงนี้ก็สามารถเปิดขึ้นมาวางของใส่เพิ่มเติมได้นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานหมดเลยนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆค่ะ ก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ อย่างเกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนั่นเองค่ะ ตำแหน่งนี้ก็มาพร้อมกับเบรกมือนั่นเองนะคะ ทุกอย่างเน้นในเรื่องของการสัมผัสค่ะ ในส่วนของด้านหลังของเขานะคะ ก็นั่งสบายไม่แพ้ด้านหน้า สภาพหนัง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือสภาพดีทุกจุดนั่นเองค่ะ จัดมาให้แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมคันจริง และทดลองขับกับเราได้ทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้กิฟกับ Mini Cooper ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ